สี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายสุรชาน้ำคำครับ
ดิฉันนางสาวสุวิตาปินทงค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสอนเรื่ององค์ประกอบของระบบสารสนเทศครับ ระบบสารสนเทศนะครับ แบ่งออกเป็น 5 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือระบบส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ ฮาร์ดแวร์คือส่วนของที่เป็นอุปกรณ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์นะครับ มีรวมไปถึงการเชื่อมโยงต่างๆ รอบเครื่องคอมพิวเตอร์เลยครับ มีทั้งหมด 3 หน่วยด้วยกันนะครับ หน่วยแรกคือหน่วยรับข้อมูล ก็จะเป็นพวกเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ เอามาส่วนที่2นะครับ ก็จะเป็นหน่วยประมวลผลกลางหรือ CPU นั่นเองที่เป็นเครื่องใหญ่ๆวางอยู่ข้างคอมเนาะ ต่อมาครับเป็นหน่วยที่ 3 หน่วยแสดงผล ก็จะเป็นพวกหน้าจอหรือการพิมพ์ออกมาก็คือเครื่องปริ้นนะครับต่อมาเป็น ส่วนที่ 2 ของระบบสารสนเทศเลยครับ
ก็คือซอฟต์แวร์ค่ะ เป็นโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ใช้ควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ทำงานตามคำสั่งของผู้ใช้งาน แบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ค่ะ คือซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ระบบนะคะ คือชุดคำสั่งที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ แบ่งออกเป็น 4 ประเภทใหญ่ ๆ ค่ะ คือ 1. ระบบปฏิบัติการ เป็นซอฟต์แวร์ที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ และซอฟต์แวร์ทั้งหมดภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ 2. โปรแกรมอรรถประโยชน์ เป็นโปรแกรมที่ช่วยเสริมการทำงานของคอมพิวเตอร์ค่ะ 3. นะคะ เป็นโปรแกรมขับอุปกรณ์หรือ Device Driver เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการติดตั้งระบบ เพื่อให้สามารถติดต่อหรือใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ได้ค่ะ 4. โปรแกรมแปลภาษา เป็นโปรแกรมที่ทำหน้าที่แปลโปรแกรมที่เขียนขึ้นด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ระดับสูง ให้เป็นรหัสที่อยู่ในรูปแบบที่คอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้ค่ะ ส่วนประเภทใหญ่ๆ อีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือซอฟต์แวร์ประยุกต์ คือชุดคำสั่งที่เขียนขึ้นเพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานตามวัตถุประสงค์เฉพาะอย่าง เช่น Pascal C C++ และ Java ค่ะ แบ่งตามกลุ่มการใช้งานได้ดังตารางนี้ค่ะ
นะครับ ส่วนต่อมาคือส่วนที่ 3 คือส่วนของข้อมูล ข้อมูลนี่ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่คอมพิวเตอร์มีอยู่แล้ว หรือสามารถเพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับ โดยผ่านคีย์บอร์ด การสแกนหรือเมาส์ ข้อมูลนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปบันทึกอยู่ใน CPU หรือหน่วยประเมินผลกลางของคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ต่อไปส่วนที่ 4 นะครับ
ต่อไปเป็นบุคลากรค่ะ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของระบบสารสนเทศ ในที่นี้จะหมายถึงบุคลากรที่เป็นผู้พัฒนาระบบสารสนเทศ จะต้องมีทั้งความรู้และความสามารถในการพัฒนาระบบสารสนเทศ ให้มีประสิทธิภาพทำงานได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานค่ะ
ต่อมาครับส่วนที่ 5 ครับ ก็ทุกอย่างครบลนแล้วใช่ไหมเราก็มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเนาะระบบขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ เป็นปัจจัยสำคัญมากเลยในการใช้ระบบสารสนเทศเนาะถ้าเราไม่มีเนี่ยเราก็ทำไม่ได้นะครับ ในการขั้นตอนเนี่ยก็เพื่อให้ผู้ใช้เนาะเข้าใจถึงการขั้นตอนทำงานโดยง่ายนะครับ เพื่อทำให้เกิดการใช้งานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ โอเค วันนี้พวกเราสองคนก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ